สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่เกาะติดทุ้งฟ้าเกมนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14 ประจำปี 2565 หรือทุ้งฟ้าเกมซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-5 พฤษภาคม 2565 นะคะในจังหวัดกระบี่ของเราค่ะทั้ง 9 ชนิดกีฬาซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชน และก็ภาคประชาชนนะคะในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านนายกสมศักดิ์กิติธรกุลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะซึ่งเป็นภาคทางด้านท้องถิ่นนะคะที่ดูแลและก็สนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้ทุ้งฟ้าเกมเป็นอย่างดีส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปสอบถามจากท่านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานนะคะแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมกีฬาทุ้งฟ้าเกมในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะท่านรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่เราได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาทุ้งฟ้าเกมสำหรับปีนี้ค่ะ
ครับการได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาทุ่งฟ้าเกมนะครับซึ่งเป็นกีฬาผู้สูงอายุครั้งที่
ค่ะ
14 นั้นผมว่าเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำว่าเรามีความพร้อมอย่างไร
อืม
มีความเข้มแข็งอย่างไร
ค่ะ
ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ
อือฮึ
ซึ่งที่จริงแล้วเราขันอาสาจัดนั้นนะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าเสี่ยงมากๆก็ได้นะครับแต่ก็เราก็ไม่กลัวหลังจากที่โควิดคลี่คลายไปแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นการจัดการแข่งขันทุ่งฟ้าเกมครั้งนี้เนี่ยสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับจังหวัดกระบี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆก็คือมิตรภาพที่ได้จากผู้สูงอายุต่างๆนะครับหลายจังหวัดที่เข้ามานะครับต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวว่ากระบี่จัดได้ยอดเยี่ยม
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับทุกส่วนราชการทุกส่วน ภาคเอกชนและก็ ผู้คนที่ได้ พบเห็นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านค้าต่างๆนี่
อืม
นะครับต่างก็ชื่นชม นะครับนักท่องเที่ยวที่มาก็ มาส่วนหนึ่งมาท่องเที่ยวส่วนหนึ่งมาเป็นในฐานะนักกีฬา
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น การแข่งขันทุ่งฟ้าเกมผมคิดว่า เราทำได้
อืม
นะครับและทำได้สำเร็จด้วยครับ
ค่ะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะก็ได้มีส่วนสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดูแลนักท่องเที่ยวดูแลนักกีฬานะคะและตลอดไปจนถึงการสนับสนุนในสถานที่ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยแล้วก็อีกมากมายเลยตรงนี้เล่าสู่กันฟังสักนิดนึงค่ะท่าน
ครับ เดิมทีหลังจากที่มีการประชุมกันแล้วนะครับ
ค่ะ
การมอบหมายภารกิจต่างๆนี่ก็มีการมอบหมายกันฝ่ายจัดการแข่งขันก็มาดูสถานที่ต่างๆว่าจะ
ค่ะ
ที่ไหนมีความพร้อม นะครับบังเอิญมาเจอห้องประชุมกิ่งจันทร์
อืม
ของโรงเรียนอบจ.กระบี่เข้านะครับก็เห็นว่าเหมาะที่จะทำการแข่งขันลีลาศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับและมองไปข้างหน้านะครับเป็นสนามกีฬาของอบจ.สนามฟุตบอลก็เหมาะที่จะแข่งขันเปตอง
อืม ค่ะ
ครับเพราะนั้นในสองสถานที่แห่งนี้เป็นส่วนที่อบจ. support
อืม
นะครับให้ดำเนินการจัดการแข่งขันได้
ค่ะ
นะครับก็ คิดว่าคงจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า
อือฮึ
หลายๆคนที่มาแข่งขันที่ห้องประชุมกิ่งจันทร์อบจ.นะครับโรงเรียนอบจ.นี่ครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวว่าไม่เคย ได้แข่งขันในสถานที่ที่กว้างขวางอย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
นะครับ
ทุกคนประทับใจมาก
ก็ ครับเราก็ยินดีครับที่ได้เห็นทุกภาคส่วนนั้นมีความ ภูมิใจมีความดีใจนะครับเราเองก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ
ค่ะซึ่งจากการที่ท่านนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดในกีฬาต่างๆนะคะแล้วก็ได้ไปในยังสนามต่างๆที่มีการแข่งขันในการแข่งขันทุ้งฟ้าเกมส์ในครั้งนี้ค่ะเราได้รับการ พูดคุยกล่าวถึงความเป็นคนกระบี่ความเป็นคนน่ารักความมีอัธยาศัยดีตลอดจนถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ที่น่าประทับใจและก็มีความมหัศจรรย์ตรงนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ชาวต่างจังหวัดนี้เขาเอ่ยถึงจังหวัดของเราใน
ค่ะ อืม
ทางที่ดีนะครับมาแล้วก็บอกว่าไม่เสียเที่ยวที่มาจังหวัดกระบี่
ค่ะ อืม
มาแล้วได้เห็นบรรยากาศต่างๆได้เห็นการต้อนรับที่ดีจากเจ้าภาพ
ค่ะ
นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ชาวกระบี่ทุกคนควรจะภาคภูมิใจครับ
อืม ค่ะและอีกพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการสำหรับทุ้งฟ้าเกมตรงนี้แล้วนะคะท่านอยากจะฝากบอกไปถึงนักกีฬานะคะที่เป็นผู้สูงอายุที่เข้ามาสู่จังหวัดกระบี่ตลอดไปจนถึงผู้ติดตามหรือว่าใครที่ได้มาสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่แล้วในโอกาสข้างหน้าจะได้เชิญชวนกลับมาอีกเรียนเชิญค่ะท่าน
ครับก็ ฝากไปยัง ท่านนักกีฬาทั้งหลายที่เข้ามา 3,500 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับพร้อมทั้งกองเชียร์ที่ตามมาเชียร์นะครับ
ค่ะ
ถ้าคิดว่ากระบี่เรานะครับ ยังสร้างความอบอุ่นใจให้กับท่านนะครับไปแล้ว นะครับก็อย่าไปรับครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่กระบี่ก็หวนกลับมาเที่ยวได้ทุกเวลานะครับชาวกระบี่ยินดีต้อนรับอยู่ตลอด
ค่ะ อืม
นะครับก็ขอให้ หลังจากที่การแข่งขันจบแล้วขอให้ท่านกลับเดินทางกลับด้วยความราบรื่นและก็ปลอดภัยกันทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์นะคะเกาะติดนะคะทุ้งฟ้าเกมส์นะคะกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ท่านสมศักดิ์กิตติธรกุลค่ะที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนหลักด้วยกันนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมกีฬาทุ้งฟ้าเกมในครั้งนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงกับกิจกรรมทุ้งฟ้าเกมแล้วก็สร้างสีสันนะคะตลอดจนถึงสถานที่ต่างๆที่ใช้ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากอย่างดีจากท่านด้วยดีนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะและพบกับเกาะติดทุ้งฟ้าเกมกันได้ใหม่ในโอกาสข้างหน้านะคะและสามารถติดตามนะคะกับพวกเราทุ้งฟ้าเกมได้นะคะโดยพรุ่งนี้จะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการติดตามกันให้ได้สำหรับวันนี้ปิ่นและท่านนายกจากลาคุณชมกันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ